สวัสดีครับ Windows Server 2022 ตอนที่ 39 นะครับ ก็จะต่อเนื่องจากตอนที่ 37 นะครับ เพราะว่าตอนที่ 38 เนี่ย เรา คั่นด้วยเรื่องของ GPO ที่เป็นตัวบล็อกไม่ให้พนักงานใช้ YouTube แล้วก็ Facebook นะครับ ก็พอดีสมาชิก นะครับถามมาก็เลย ทำ GPO ตัวนั้น demo ให้ดูแล้วก็ คั่นไปนะครับ เพราะนั้นตอนนี้ ต่อเนื่องจากตอนที่ 37 นะครับ เราจะเข้าสู่เรื่องของ DNS Server กันนะครับ ทีนี้เราจะมาทำความเข้าใจต่อเนื่องเบื้องต้นนะครับว่า ไอ้เจ้า ตอนที่ 37 เนี่ยเราพูดถึงเรื่องอะไรกันบ้างครับ เดี๋ยวเราทวนแป๊บเดียวนะฮะ ตอนที่ 37 เราพูดถึงเรื่องของเขาเรียกว่า วิธีการหรือ flow ในการที่มัน DNS เนี่ยมัน resolve name นะครับ ซึ่งเราตอนที่ 37 เนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วว่า local cache คืออะไร local DNS คืออะไรนะครับ แล้วก็ internal DNS cache แล้วก็ external DNS นะครับ นั้นตอนนี้นะครับเดี๋ยวจะ พาไป ลง lab นิดนึงนะครับในส่วนของ command ใช้ command 3 command นี้ให้เป็นเพื่อจะได้ เวลา troubleshoot เวลาอย่างเช่น user คนหนึ่งออกเน็ตไม่ได้นะแต่คนอื่นออกได้ ออกไม่ใช่ออกเน็ตไม่ได้ก็ออกไปเว็บไซต์นี้ไม่ได้ อย่างเช่นเว็บไซต์ของแบงก์ กสิกรนะแต่เพื่อนที่นั่งข้างๆ ก็สามารถออกได้หมด อันนี้อาจจะเป็นปัญหาหนึ่ง อาจจะเป็นแค่ ตรงจุดเป็นที่จุดนี้ก็ได้นะครับ หรืออาจจะเป็นที่จุดอื่นก็ได้ เพราะนั้นเบื้องต้นเราก็ต้อง เขาเรียกว่า troubleshoot ตั้งแต่ต้นทางไปยันปลายทางนะครับให้ได้ ซึ่งอย่างในเรื่องนี้เรื่อง DNS resolve name เนี่ยมันก็จะมีส่วนเหมือนกันครับเท่าที่ผมเคยเจอนะครับ ก็ เราก็จะมาดูนะครับต่อเนื่อง command 3 command นี้ผมเชื่อว่า หลายคนรู้จักแล้ว แต่หลายคนอาจจะยังไม่รู้จักนะครับ ดังนั้นก็มาดูกันเลยนะครับ ตัวที่3 command นี้ในการที่เราจะ troubleshoot ว่า สมมติว่าเราไปเว็บcisco.com ไม่ได้ก็ได้อะ ทำไมคนอื่นทำไม ไปลองที่เครื่องเพื่อนมันไปได้อะไรเงี้ยมันอาจจะมีปัญหาเรื่องของการ cache DNS ตัวเขาเรียกว่า จำหมายเลขของตัวเว็บกับ IP อาจจะไม่ได้อัปเดตอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เพราะว่าปลายทางอาจจะเปลี่ยน IP ไปแล้ว แล้วเรา ยังอยู่ในช่วงไม่ได้อัปเดต เพราะนั้นเราก็มี แนวทางของเราก็คือเราสามารถล้าง cache อยู่ที่อยู่บนเครื่องเรานะครับ เบื้องต้นก่อนเลย นะในตอนที่ 37 เราบอกว่า ตัว cache เนี่ยนะครับก็คือเป็นตัวที่จะจำว่าเราเนี่ยนะครับมี map DNS จากไหนไปไหนบ้าง แต่เราไม่ได้เป็นคน map แต่เราจะเป็นคนจำนะครับ หมายถึงว่าทุกเครื่องเนี่ยจะจำไว้จะมี cache จนกว่าคุณจะปิดเครื่อง แล้วพอเปิดเครื่องขึ้นมาใหม่เนี่ยพอคุณเริ่มท่องเว็บเนี่ยนะครับ ตัวเครื่องของเราเนี่ยที่เราเล่นอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็จะจำไว้ cache เอาไว้ว่าเราไปไหนบ้างนะครับ มันก็จะจำเป็นแบบว่า cache table เป็นเรื่องของชื่อเว็บ IP ของเว็บนั้นที่เป็นต้น ทีนี้ผมก็จะมา demo ให้ดูนะครับใน 3 command นี้ว่าเราจะใช้อย่างไรนะครับ ไปเริ่มกันเลยครับ จะได้ไม่เสียเวลาเยอะก็ไปเปิดที่ command prompt นะครับไปเปิด command prompt นะฮะแน่นอนตัว ipconfig /all เนี่ยนะครับ ก็เป็น command ที่คน IT ทุกคนนะน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับ ipconfig /all แล้วก็ enter ก็คือเป็นตัวเรียกว่าให้คุณมีขาเขาเรียกว่าขา interface บนเครื่องคอมพิวเตอร์คุณเนี่ยเขาเรียกว่ามีกี่ขาคือที่จะเป็น interface ในเรื่องของ networking นะครับ ของผมมันจะดูเยอะนิดนึงเพราะว่าผมลงตัว VMware Workstation ไปด้วย มันก็จะสร้างตัวเขาเรียกว่าอะแดปเตอร์จำลองนะครับ ซึ่งเราไม่สนใจเราจะสนใจที่ขาเดียวที่เราออกเด็ดก็คือผมต่อสายแลนนะครับ ก็ต้องไปดูที่ขา Ethernet adapter ก็คือขานี้นะครับ Ethernet adapter นะฮะขานี้ผมก็ IP ของผมคือ 1.55 Mask 24 บิต Gateway เป็น 1.1 ก็คือเราเตอร์หน้าบ้านของผมใช้ AIS นะครับของคุณจะเป็นค่ายไหนก็ได้จะ True หรือจะ TBB ก็ได้ ส่วนใหญ่ก็จะใช้วง 192.1 นะครับ ส่วนใหญ่นะผมเห็นนะครับ 192.168 นะครับจุดหนึ่งนะครับจุดหนึ่งจุดศูนย์แล้วก็มา24 บิตนะฮะซึ่งบ้านเราทุกคนใช้ส่วนใหญ่จะใช้วงนี้ในการทำ network ภายใน ซึ่งก็ซ้ำกันได้ ไม่ชนกันเละเทะเหรอ ไม่ชนครับ ไม่เกี่ยวเนาะเพราะว่าเป็น network private นะครับ ที่อยู่ภายในบ้านเรา เพราะนั้นจะใช้ไปอีก100บ้านกี่ร้อยบ้านก็ไม่เกี่ยวนะครับ เพราะว่าพอไปถึงเราเตอร์เนี่ยนะครับเราเตอร์มันก็จะ NAT ออกไปของเป็นตัว Internet Provider ของ ISP นะครับ อันนี้ IT เบื้องต้นนะต้องทราบแล้วนะครับ ก็จะตรงนี้จะเป็น NAT ออกไปนะฮะจะเป็น NAT นะฮะ NAT ก็คือ Network Address Translation ออกไป ก็คือคุณจะภายในบ้านเนี่ยมีเป็น 10 เครื่องก็ไม่สนนะครับ10 เครื่องได้ IP เบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 3 เบอร์ 4 เบอร์ 5 เบอร์ 6 เบอร์ 7 8 พอมาถึงตรงขาพอถึงเราเตอร์เราเตอร์จะ NAT ขี่ไปบน IP IP ตัวหนึ่งซึ่ง ทาง provider จัดสรรมาให้ที่เป็น IP คุยไปโลกภายนอกได้ นั่นเองนั่นคือ NAT นะครับ นี่กลับมาดูตัว command ของเรานะครับเมื่อเรารู้เรื่องของตัว IP address พอสมควรแล้วเนี่ยนะครับ เราก็มาดูต่อว่าเอ้ย DNS ตัวนี้ชี้ไปไหน ชี้ไป 1 1 1.1 1.1 ก็คือเราเตอร์อีกเหมือนเดิมนะครับ นะฮะ ถ้าเป็น home use นะครับ ก็ต้องชี้ไปเบอร์เดียวกับ gateway ถ้าชี้ไปเบอร์เดียวกับ gateway เนี่ย ท่านก็ต้องเข้าใจได้ว่า อ๋อ แสดงว่าตัวเจ้าตัวเราเตอร์เนี่ย มีหน้าที่ DNS server ด้วยทำหน้าที่เป็น DNS server ด้วยนะครับ นะฮะส่วน provider เขาจะ config ยังไงเนี่ย เราก็ต้องเข้าไปดูข้างในนะครับ แต่แน่นอนต้องเปิด DNS server ไม่งั้นเราชี้ไปเนี่ย เรา resolve ออกข้างนอกไม่ได้นะครับ resolve name ไม่ได้นะครับคำว่า resolve name ไม่ได้เนี่ย อธิบายอีกทีหนึ่งก็คือเช่น ท่านพิมพ์ว่า www นะ www.cisco.com เนี่ยนะฮะ cisco.com ในโลกของคอมพิวเตอร์เนี่ยมันไม่รู้จักหรอก ชื่อเนี่ยมันรู้จักแต่ IP ถ้า IP ของ Cisco รวมยกตัวอย่างเช่นเป็น IP 1.2.3.4 เนี่ยมันอยากได้ IP มาเพื่อเอามาคุยกัน แต่ถ้าเป็นชื่อเนี่ย ให้มนุษย์จำ เพราะว่าทั้งโลกเนี่ยมี IP address เยอะแยะมากมาย เว็บไซต์ที่เอามา map กับ IP address เนี่ยนะครับมันก็จะเป็นเช่นนี้ แล้วคอมพิวเตอร์เนี่ยไม่คุย เรื่องชื่อ ชื่อเอามาไว้ให้มนุษย์จำท่านคง ลำบากถ้าจำ IP ของเว็บไซต์ที่ท่านต้องทำงานด้วยทั่วโลกนะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็บอกเฮ้ย สิ่งที่ DNS server ทำก็เฮ้ย DNS ช่วยเอา DNS มาช่วย DNS server เนี่ยช่วยจำให้ผมหน่อย แล้วเวลาผมจะไปไหนผมแค่พิมพ์ชื่อ แล้วก็มาถาม DNS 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 ก็ตอบกลับไปว่า อ๋อ มัน IP เบอร์นี้ นั่นคือ DNS ทำหน้าที่นะครับนะฮะ อันนี้หน้าที่หนึ่งเท่านั้นเองนะครับ เป็นหน้าที่ในเรื่องของตัวเขาเรียกว่า forward lookup ถามชื่อไปเป็น IP นะครับ แล้วเดี๋ยวเราในตอนต่อไปมันก็จะมีอีกตัวหนึ่งก็บอกท่านไว้ก่อนก็ได้ว่า DNS เนี่ย นอกจากทำ forward lookup แล้วก็ทำ reverse lookup ได้ reverse lookup ก็คือถามกลับครับ ถ้าเขาถาม IP มาว่า IP นี้เป็นของเว็บอะไร มันก็จะตอบกลับไปเป็นชื่อก็เป็น www.cisco.com อย่างนี้เป็นต้น นั่นคือบริบทโดยรวมของ forward lookup กับ reverse lookup นะครับ หน้าที่มีแค่นี้ครับ forward lookup ถามชื่อตอบเป็น IP reverse lookup ถาม IP มาตอบเป็นชื่อ DNS จะทำหน้าที่ประมาณนี้นะครับ แต่ DNS จะมีอีกหลายเรื่อง มีเรื่องของ นอกจากหน้าที่หลักๆ ตรงนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวต้องมีหน้าที่เรื่องของการเรื่องโซน นะครับ เรื่องบริหารจัดการโซน เรื่องบริหารจัดการ record <coughs> โทษทีครับบริหารจัดการ record แล้วก็จะมีตัว config อีกเยอะแยะเลยนะครับ ในยุคสมัยก่อนเนี่ยเราก็จะมี ถ้าไปสอบนะครับ ไปสอบใบประกาศของ Microsoft เนี่ยนะครับ เรื่อง DNS จะออกเยอะนะครับข้อสอบ DNS ออกเยอะมาก นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าวันนั้นเราก็ต้องศึกษา แต่วันนี้ไม่มีสอบในเรื่องของคเซอร์ในลักษณะนี้แล้วนะครับ เราก็ อาจจะไม่มีนะครับ เขาเรียกว่าไม่กระตุ้นให้อ่านนะไม่กระตุ้นให้ศึกษา แต่เรื่องนี้ถ้าใครดูแลตัว ระบบภายในอยู่เนี่ยยังไงก็ต้องใช้ความสามารถของ DNS ร่วมนะครับ เพราะฉะนั้นยังไงองค์ความรู้นี้ก็ยังใช้ได้อยู่ในมุมมองผมนะครับ ยังใช้ได้อยู่ไปอีกน่าจะพักใหญ่ นะครับ ต่อให้ขึ้นคลาวด์หมด ก็อาจจะยังใช้ได้อยู่นะครับ อย่างไรต้องเข้าใจหลักพื้นฐานของมันนะครับอันนั้นกลับมา ตรง DNS ตัว config DNS server ของเครื่องผมเนี่ยมีตัว 9.9.9 อันนี้ผมใส่ไปเองนะครับ ผม manual ใส่ไปเอง นะครับเผื่อกันเหนียวบางทีไอ้เราเตอร์หน้าบ้าน DNS เราของเราเตอร์บางทีมันสะดุดสะดุดผมก็ ใส่ตัวนี้ไว้ด้วยนะฮะ ก็ DNS ที่เป็น Public ที่ให้ใช้งานได้ตอนนี้ก็มีเยอะแล้วนะครับ ไม่ใช่แค่ 8.8.8.8 ของเครื่องอย่างเดียว 9.99 รู้สึกจะมี 1.1.1.1 ด้วยนะครับ ของอะไรไม่รู้จำไม่ได้ ไม่ได้ทำการบ้านมา จบในเรื่องของอธิบายเรื่องของ ip config /all ไว้แต่เพียงเท่านี้ แล้วก็เราไปดูตัว command ต่อไปนะครับ กรณีเนี่ยว่า cache มันคืออะไรนะครับ กรณี cache คืออะไรก็คือใช้ command ที่ 2 ถ้าเราบอกว่าเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องนี้ผมเพิ่งเปิดขึ้นมาใหม่ ๆ เลย ผมยังไม่ได้ท่องเว็บไปไหนเลย ยังไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย เรามาลองดูก่อนครับว่า ใน cache ของมันจะมีอะไรนะครับบนเครื่องเรา ผมก็บอกว่าใช้ command เดิม ipconfig แต่เป็น slash display นะครับ DNS enter นะครับ สังเกตว่ามันก็จะมีนะครับ มันก็จะมีตัวเขาเรียกว่า learning something jingle bell นะฮะ จะมีมาบ้างแล้วนะครับมี Facebook โทษที ไม่ใช่ learning พอดีผมไปเปิด Facebook เอาไว้ เห็นไหมครับ ผมเปิด Facebook ค้างเอาไว้นะฮะ ในเครื่องผมอะเห็นไหมฮะมี Google Map เห็นไหมฮะ มีผมเปิด Facebook ค้างเอาไว้เห็นไหมครับ มันก็เลย เลยว่าเอ้ยตอนนี้ผม มีไปเว็บบ้างแล้วนะ ไปเว็บบ้างแล้วนะ เห็นไหมมีไป Gateway Facebook นะครับ แล้วก็ไปอะไรล่ะ something อะไรเนี่ย Microsoft นะ เพราะฉะนั้น ผม ลองปิดนะครับ ผมลองปิดตัว Microsoft Edge ของผมให้หมดเลย แล้วผมก็บอกว่าถ้า display ใหม่เนี่ยมันก็ยังอยู่นะ cache คือมันจะ buffer ไว้นะครับ ให้ IP config display มันก็ยังอยู่ ผมบอกว่าเคลียร์ก่อนสิ เคลียร์ก่อน เคลียร์ก่อนเพื่อทำความเข้าใจ มันก็เหมือนเดิมครับ ใช้คำสั่ง ip config slash นะครับ flush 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 DNS flush ก็คือ clear cache ทิ้งเห็นไหมครับ flush the DNS resolver cache เป็นตัว resolver cache เห็นไหมครับ ตีความหมายง่ายๆ คือ cache ที่มันไป resolve มาว่าเครื่องนี้เคยไปไหนมาบ้าง หลังจากนั้นก็โชว์ IP display DNS ใหม่ IP config จะไม่มีอะไรแล้ว เพราะว่าเรายังไม่ได้ไปไหน นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดผมบอกว่าเอ้ยอันดับแรกลอง ping Google ก็ได้ครับ ping Google .co.th นะครับ ลอง enter ดู มันก็บอก ping Google ในที่นี้ผมชี้ DNS ไปแล้วนะครับ DNS ก็ทำหน้าที่ resolve ให้ว่า อ๋อ Google เนี่ย คุณต้องไปที่ IP นี้ IP ของ Google อยู่ที่นี่ เพราะนั้นคอมพิวเตอร์ อ๋อ มันส่ง IP กลับมาแล้ว คอมพิวเตอร์รู้จัก แสดงว่ามันก็reply กลับมา แสดงว่าไปได้ ฮัลโหลเช็คกันได้ พอได้เสร็จปั๊บ ผมก็มาดูอีกทีหนึ่ง มาดูที่ใน cache ว่ามันเริ่ม cache หรือยังนะครับ ก็ IP config slash display DNS enter เห็นไหมครับ มันก็จะได้ตาราง cache มาหนึ่งตาราง เฮ้ย เคยไป Google แล้วนะครับ แล้วก็มี IP address เป็นเบอร์นี้นะครับ IP address เป็นเบอร์นี้ เห็นไหมครับ ก็ได้หนึ่ง เพราะฉะนั้นจะไปอีกอันหนึ่งก่อนจะจบนะครับ ก็ลอง ping นะครับ cisco.com enter นะครับ ก็เจอ อ๋อ cisco.com เนี่ยเว็บไซต์เขา IP เบอร์ 72163.4.185 เหมือนเดิมครับ IP config แล้วก็โชว์display DNS นะครับ ก็จะได้มา2 record หรือ2 table แล้วนะครับว่าตัวที่เป็น cache นะครับ เอ้ย google.co เป็นแบบนี้ cisco.com เพราะฉะนั้นถ้าครั้งหน้านะครับ ถ้าเราไปก็เรียกว่าเปิดตัว Internet Explorer เนี่ยหรือตัวไม่ว่าจะเป็นของ Google หรือเป็นของ Edge ของอะไรก็ตามเนี่ย มันจะไม่ไปถามมันจะไม่ resolve ออกไปแล้ว เพราะมันจะอยู่ใน table นี้แล้ว มันก็จะมองมานี้อ๋อ มันก็จะวิ่งไปเลยนะครับ เพราะนั้นหวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นพื้นฐานเป็นตอนที่ 2 ในเรื่องของการใช้ command ในกรณีที่ท่านอยากจะบางทีเครื่องเครื่องหนึ่งเนี่ยอาจจะไปเว็บนั้นๆไม่ได้ แต่เครื่องอื่นๆไปได้ อาจจะต้องมาลอง flush DNS ตรงนี้ดู เพื่อให้มัน resolve ไปใหม่นะครับเผื่อบางทีเว็บไซต์นี้เขาเปลี่ยน IP เปลี่ยนอะไรอย่างนี้เป็นต้นเพราะนั้นก็หวังว่าคงจะมีประโยชน์สักเล็กน้อยนะครับ ขอจบในส่วนของตอนที่ 39 ไว้แต่เพียงเท่านี้ เดี๋ยวเจอกันอีกทีในตอนที่ 40 ครับ สวัสดีครับ